สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสาวเชียงใหม่ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้สาวเชียงใหม่จะทำค่ะที่เราเตรียมกันไว้ ลงหม้อไปเลย มาค่ะเราก็จะนำ ไก่นะคะลงไปเลย โอเคค่ะเอาน้ำใส่ลงไปเลย มาค่ะตอนนี้เราก็จะใส่รสดีนะคะ รสดีลงไป แต่ไม่ได้วัดนะคะว่าต้องใส่กี่ช้อนหรือว่า เอ่อกี่กรัมอะไรประมาณนี้ค่ะ คือก็ใส่ตามใจชอบนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย อ๋อโทษโทษทีค่ะเมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ มาค่ะตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ต้มไปสักพักนึงแล้วค่ะแล้วก็อันนี้หน่อไม้กระป๋องนะคะที่ไปซื้อมาจากลูดูค่ะ แล้วก็ แตมจะใส่กะทิไปนะคะ ค่ะใส่กะทิผงเข้าไป เนี่ยค่ะเราก็ใส่ใบ เอ่อใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เมนู เนาะแกงเผ็ดเอ่อ ไก่ใส่หน่อไม้ ที่เด็ดก็คือหม้อนะคะ เพราะว่าหม้อเป็นหม้อดินเนาะ อันนี้ก็ลาดิชค่ะ อันนี้คือเอ่อใบของลาดิชนะคะ นี่คือแคบหมูค่ะ แม่ส่งมาให้จากเมืองไทย ก่อนเอ่อก่อนโควิดนะคะ เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ อืม อืม กรอบค่ะ ข้าวหมู น้ำแดงค่ะ กินแก้เผ็ด หม้อนี่ร้อนร้อนร้อนนานมากๆเลยค่ะ เพราะมันเป็นหม้อดินหรือเปล่าเนาะ <coughs> อร่อยค่ะ ทานอาหารไม่ว่า จะของประเทศไหนๆก็สู้ของประเทศไทยเราไม่ได้เนาะ สู้อาหารไทยไม่ได้ค่ะ แซ่บกว่า ร้อน ยอด อืม กรอบค่ะ หวานด้วย วันนี้จะมาเล่าอ่า นะคะ ที่โอมาน <coughs> ตอนนี้อะค่ะ ก็คือว่า เอ่อ เขาชัตดาวน์ เอ่อ เลื่อน เลื่อนไปอีกจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เดือน เดือนนี้อะค่ะ ก็คือว่ายอด เอ่อ ยอดผู้ติดเชื้อก็ยัง ก็ยังเพิ่มอยู่ค่ะ เมื่อวานรู้สึกว่าน่าจะ ห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็วันก่อนนู้น น่าจะเกือบเกือบร้อยอะค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เอ่อ เอ่อ ถึง control กันไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าน่าจะแบบยังไงอะ บางทีพวก เอ่อ คนที่เขาเป็นบังกลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาแบบยังไงอะ เอ่อ เขาไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ การดูแลตัวเอง เพื่อกระจายเชื้อติด ติดกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเวลาแต้มอะไป ไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ขับรถ ก็เห็น รถแบบเป็นคล้ายๆรถตู้อะไรเงี้ยค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นรถตู้เนาะ รถ รถแบบรถประจำทางอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็เห็นมีคนเต็มรถนะคะ แล้วก็บางคนเขาก็ใส่แมส บางคนเขาก็ไม่ใส่แมส ก็เลยแต้มคิดว่าเพราะ เพราะแบบ แบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบยังไงอะ ก็เลยเพิ่ม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยประมาณนี้ค่ะ เห็นข่าวออกมาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ สองพันเจ็ด นะคะ สองพันเจ็ด คน สองพันเจ็ดร้อย คนค่ะ ตีนไก่ อืม เมื่อก่อนอะ หาซื้อได้ยากมากเลยค่ะตีนไก่ เผ็ดอยู่นะเนี่ย เผ็ดหน่อไม้ด้วยหนึ่งแต่ว่านะ หน่อไม้มันอมเผ็ดเนาะ ไก่ที่แต้มซื้อมานี่ก็คือไก่ น่าจะเป็น เป็นไก่ไข่อะค่ะไก่เหนียวเนาะ จะออกไป ถ่ายวิดีโอที่แบบว่า เป็นสถานที่อะไรเงี้ยที่โอมาน ตอนนี้ก็ออกไปไม่ได้เนาะ อยากพา อยากพาเพื่อนๆไปดูค่ะ ที่บางที่ของโอมานนะคะ สวยๆก็มีเยอะ <coughs> ค่ะ บลูทูธ กินได้เอาดีค่ะ มีประโยชน์ อืม ไม่สิข้างในก็เป็นสีขาว คลิปนี้ ก็ยาวแล้วเนาะ แต้มก็ขอฝากช่องสาวเชียงใหม่ไว้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ไว้ ถ้าอยากให้แต้มทำวิดีโออะไรอยากเห็นอะไร ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบายค่ะ